ค่ะสำหรับเรื่องแรกนะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องความรู้พื้นฐานของการออกแบบแผนบทเรียนกันค่ะจากองค์ประกอบนะคะที่สำคัญในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วว่าจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ก็คือครูผู้สอน สอง ประกอบด้วยผู้เรียน และ สาม ก็คือประกอบด้วยวัสดุการเรียนการสอนนั้นนะคะ จึงมีคำถามที่สำคัญสำหรับครูผู้สอนนะคะว่า เราจัดการเรียนการสอนกันไปเพื่ออะไรคะ โอเค ใช่แล้วค่ะ เราจัดการเรียนการสอนก็เพื่อให้ผู้เรียนนั้นเนี่ยได้เกิดการเรียนรู้นั่นเองใช่ไหมคะ ค่ะ ซึ่งการเรียนรู้นั้นนะคะ จะเกิดเมื่อผู้เรียนได้ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน แล้วผู้เรียนได้มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม โดยผู้เรียนเนี่ยสามารถทำในสิ่งที่ครูผู้สอนต้องการ หรือคาดหวังเอาไว้ได้นั่นเองนะคะโดยพฤติกรรมของผู้เรียนนั้นเนี่ยก็จะแสดงออกมาให้ครูผู้สอนได้เห็นเนี่ยในหลายๆลักษณะด้วยกันนะคะ อย่างแรกเนี่ยก็อาจจะแสดงออกมาด้วยการพูด การอธิบาย หรือการสนทนา อย่างที่สองนะคะ ก็อาจจะแสดงออกมาด้วยการปฏิบัติให้เห็น หรือลงมือทำให้ครูผู้สอนเห็น และอีกประเด็นหนึ่งก็คือผู้เรียนเนี่ยอาจจะแสดงออกมาด้วยอากัปกิริยาท่าทางหรือว่าสีหน้าท่าทางก็ได้นะคะ ซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยผู้สอนจะต้องสามารถสังเกตนะคะ หรือพิจารณาได้ว่าผู้เรียนนั้นเนี่ยทำอะไรค่ะ ดังนั้นนะคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนเนี่ยพฤติกรรมที่ครูผู้สอนต้องการหรือครูผู้สอนคาดหวังที่จะให้ผู้เรียนนั้นเนี่ยเกิดการเรียนรู้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมนั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยสามด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรกอ่าใช่แล้วค่ะ เป็นความสามารถทางสติปัญญาของผู้เรียนนั่นเองนะคะสำหรับด้านที่สองก็จะเป็นความสามารถทางด้านการใช้ทักษะกล้ามเนื้อนะคะ ส่วนด้านที่สามนะคะ ก็จะเป็นกิจนิสัยในการทำงานของผู้เรียนค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในแต่ละด้านนั้นเนี่ยจะมีระดับพฤติกรรมของการเรียนรู้เป็นอย่างไรกันบ้างค่ะค่ะสำหรับด้านแรกนะคะที่อาจารย์บอกว่าเป็นความสามารถทางสติปัญญานั้นเนี่ยในด้านนี้นะคะครูผู้สอนเนี่ยก็จะเป็นผู้ให้ข้อมูลเนื้อหาสาระที่อยู่ภายนอกตัวของผู้เรียนอย่างเป็นระบบนะคะตามหลักของการให้เนื้อหาโดยจะต้องคำนึงถึงปริมาณของเนื้อหาที่ผู้เรียนได้รับนะคะก็จะทำให้ผู้เรียนนั้นเนี่ยสามารถจดจำหรือว่าเข้าใจเนื้อหาได้มากที่สุดนะคะดังนั้นเนี่ยความสามารถทางสติปัญญาเนี่ยจึงเป็นความสามารถในการที่ผู้เรียนเนี่ยใช้ความรู้หรือ knowledge นะคะที่มีอยู่ในสมองของผู้เรียนเนี่ยไปคิดแก้ปัญหาต่างๆให้สำเร็จลุล่วงลงไปได้นั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูว่าเนื่องจากว่าแต่ละคนเราเนี่ยนะคะมีความรู้เนี่ยไม่เท่ากันทั้งประสบการณ์ในการแก้ปัญหาก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะจึงเป็นผลให้ความสามารถทางสติปัญญาของแต่ละคนนั้นเนี่ยค่ะแตกต่างกันไปด้วยเราจึงแบ่งความสามารถทางสติปัญญาของผู้เรียนเนี่ยออกเป็นสามระดับด้วยกันนะคะโดยในระดับแรกค่ะจะเป็นการใช้ความรู้เก่านะคะที่มีอยู่ในตัวของผู้เรียนหรือว่าเป็นความรู้เดิมโดยการที่ผู้เรียนเนี่ยลอกเลียนแบบนำไปใช้ในการแก้ปัญหาค่ะเหมือนที่เขาเคยได้มีประสบการณ์มาแล้วหากผู้เรียนแก้ปัญหานั้นได้เนี่ยก็จะถือว่าผู้เรียนเนี่ยมีความสามารถในระดับฟื้นคืนความรู้หรือที่เราเรียกว่า recall knowledge ค่ะสำหรับในระดับที่สองนะคะจะเป็นการใช้ความรู้ที่มีอยู่ในสมองของผู้เรียนเนี่ยเอาไปแก้ปัญหาใหม่ๆซึ่งผู้เรียนเองเนี่ยไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแต่ว่าลักษณะในการแก้ปัญหาดังกล่าวเนี่ยก็ยังคงใช้เค้าโครงหรือวิธีการเดิมนะคะแล้วถ้าหากว่าผู้เรียนแก้ปัญหาดังกล่าวได้เนี่ยก็แสดงว่าผู้เรียนนั้นมีความสามารถในระดับที่เรียกว่าเป็นระดับประยุกต์ความรู้หรือ apply knowledge ค่ะสำหรับระดับสุดท้ายนะคะระดับที่สามเนี่ยนะคะเป็นระดับสูงสุดของความสามารถทางสติปัญญาซึ่งจะเป็นการใช้ความรู้นะคะที่มีอยู่ในตัวของผู้เรียนเนี่ยผสมผสานกันไปเพื่อนำไปใช้แก้ปัญหาใหม่แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาในลักษณะใหม่ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้เรียนไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนแล้วหากว่าถ้าผู้เรียนแก้ปัญหานั้นๆได้ก็แสดงว่าผู้เรียนเนี่ยมีความสามารถในระดับส่งถ่ายความรู้หรือ transfer knowledge ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาดูความสามารถในด้านที่สองกันค่ะ ซึ่งความสามารถทางด้านนี้เนี่ยเป็นความสามารถทางทักษะกล้ามเนื้อค่ะ เป็นการใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ของผู้เรียนเนี่ยทำงานร่วมกับตัวเครื่องมือหรืออุปกรณ์แล้วต้องทำงานตามขั้นตอนที่กำหนดไว้นะคะ แล้วได้ออกมาเป็นตัวชิ้นงานหรือผลงานที่ถูกต้องภายในเวลาที่เหมาะสม แล้วจำนวนครั้งในการฝึกและความถี่ในการใช้ทักษะนั้นๆนะคะ จะส่งผลต่อความชำนาญและความคงอยู่ของทักษะฝีมือนั้นด้วยค่ะ โดยระดับพฤติกรรมความสามารถทางทักษะกล้ามเนื้อนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม ระดับเช่นกันนะคะ โดยในระดับแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นความสามารถระดับต้นนะคะ ที่ครูผู้สอนเนี่ยจะต้องสังเกตเห็นจากการแสดงออกการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อในการปฏิบัติงานของผู้เรียนตามรูปแบบที่ครูผู้เรียนได้พบได้เห็นมา หรือลอกเลียนแบบจากการที่ครูผู้สอนนั้นสาธิตให้ผู้เรียนดูค่ะแต่ว่าผลงานที่ออกมาของผู้เรียนนั้นเนี่ยยังอาจจะออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็เวลาที่ใช้ในการปฏิบัติงานนั้นเนี่ยค่ะ ก็จะนานกว่าที่ควรจะเป็นด้วย แต่ผู้เรียนก็ยังคงมีผลงานหรือชิ้นงานออกมา ซึ่งเราจะเรียกความสามารถทางทักษะกล้ามเนื้อในขั้นต้นของผู้เรียนนี้ว่าเป็นขั้นเลียนแบบหรือ imitation ค่ะ สำหรับขั้นต่อมานะคะ เป็นความสามารถซึ่งสูงขึ้นกว่าขั้นเลียนแบบ โดยที่เกิดจากการที่ผู้เรียนนั้นเนี่ยได้รับการฝึกฝนทักษะที่เพิ่มขึ้น ฝึกฝนมากขึ้นนะคะ ผู้เรียนเนี่ยก็จะสามารถใช้กล้ามเนื้อของตัวเองเนี่ยใช้อย่างผสมผสานแล้วก็ได้ผลงานที่ถูกต้องภายในเวลาที่กำหนดนะคะ เราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าเป็นการที่ผู้เรียนทำด้วยความถูกต้องหรือขั้น control นั่นเองค่ะ สำหรับขั้นสูงสุดนะคะของความสามารถทางทักษะกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ ขั้นนี้เนี่ยก็จะเกิดจากการที่ผู้เรียนนั้นเนี่ยได้ฝึกปฏิบัติงานนั้นๆจนเกิดเป็นความเคยชินค่ะ แล้วก็รูปแบบการแสดงออกของทักษะเนี่ยก็จะมีการผสมผสานกันอย่างกลมกลืนนะคะ ผู้เรียนก็จะได้ผลงานที่ถูกต้องนะคะ ภายในเวลาอันรวดเร็ว เราจะเรียกขั้นตอนนี้ว่าผู้เรียนนั้นทำอย่างชำนาญ หรือเรียกเป็นขั้นอัตโนมัติหรือออโตเมติซึมนะคะ ซึ่งในขั้นนี้เนี่ยเราจะใช้เวลาในการปฏิบัติงานเนี่ยน้อย และผลงานก็จะออกมาอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ